เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาถอดบทเรียนเรื่องนี้กันนะครับ เรื่องกรณีของที่เป็นข่าว เป็นข่าวดังมากก็คือเรื่องของคุณสแตม นะคืออันนี้เจ้าตัวเขายอมรับเองนะครับเขายอมรับเลยว่าเขานอกใจภรรยาจริง แล้วส่วนคนที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเมียน้อยเนี่ย ก็ปฏิเสธนะคือ คือผมจะไม่พูดถึงว่าจริงหรือไม่จริงนะแต่ว่า เราจะมาถอดบทเรียนเรื่องนี้กันว่า ชีวิตคู่เนี่ยมัน มัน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 มีความเสี่ยงอะไรบ้าง นะครับ อ่ะอย่างแรกคือนี้คุณแตมเขาเขายอมรับนะครับเขายอมรับ ว่าเขานอกใจภรรยานะครับ เราก็ได้ประเด็นแรกนะครับคือ ไม่ว่าคุณจะรักใครนะครับ รักใครหรือแม้กระทั่งแต่งงานแล้วเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้พูดให้เกิดการระแวงกันนะ คือทำใจไว้เถอะว่า มันอาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดเกิดขึ้นนะครับ การที่คนเรารักกันแต่งงานกันเนี่ย ส่วนใหญ่ใช่ไหมเราดูละครอ่านนิยายดูหนังดูซีรีส์อะไรเนี่ยมันจะจบลงด้วยที่พระเอกแต่งงานกับนางเอก แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่เริ่มต้นนะครับ มันแค่คือเราไม่รู้อะไรจะเกิดเกิดขึ้นในอนาคตนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็เคยมีเพื่อนนะผมเคยมีเพื่อนผู้หญิงเนี่ย แต่งงานชีวิตมีความสุขดีมากเลย สุดท้ายเนี่ย สิบปีผ่านไปเนี่ยผู้ชายชีวิตดีขึ้นนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างดีขึ้น แล้วเมียจับได้ว่ามีเมียน้อยแล้วสรุปเนี่ยผัวก็สารภาพ แล้วก็ขอหย่า เขาบอกว่าเขาเจอคนที่ใช่โอ้โห และที่แต่งกันมาอยู่กันมาสิบปีนี่ จีบกันจีบกันมาหลายปีกว่าจะแต่งนี่ ยังไม่ใช่เหรอคือเอาตรงนะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะสำหรับคนที่ ชีวิตคู่ไม่มีการนอกใจกันก็ถือว่าคุณโชคดี นะครับแต่ถ้าคุณเจอเหตุการณ์ที่มีชีวิตคู่ที่นอกใจเนี่ย คือเราก็ต้องทำใจไว้ล่วงหน้ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ เนี่ยคือมันบทเรียนที่หนึ่ง คือ เราอย่าคาดหวังในความรักนะครับ คุณไม่จากเป็นคุณก็ต้องจากอะไรครับ ก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะจากไปก่อนวัยอันควรนะครับโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุก็ได้นะครับจงทำใจไว้กับ ความรักนะครับ เพราะเขาบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะอย่างที่หนึ่งเนี่ยอย่าคาดหวังในความรักแม้เราจะแต่งงานแล้วก็ตาม นะครับ อย่างที่สองนะครับ เรื่องของ การเป็นเมียน้อย นะครับ การเป็นเมียน้อยเนี่ยมันมีความเสี่ยง เสี่ยงที่อะไรครับ อ่ะผมจะขอเกริ่นนิดนึงนะครับไม่ว่าใครจะเป็นเมียน้อยหรือเมียหลวงเนี่ย จากใจเลยนะจากคุณผู้หญิงเนี่ยถามคุณผู้หญิงเลยว่า คุณมีความสุขไหมถ้าคุณจะต้องเป็นเมียน้อยหรือเมียหลวงนะครับผมมั่นใจเลยว่า แม้กระทั่งเป็นเมียหลวงก็ไม่มีความสุข เป็นเมียน้อยก็ไม่มีความสุข ใช่ไหมครับเพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่อยากเป็นอันดับหนึ่ง หรืออยากเป็นอันดับสองนะครับเพราะถ้าคุณเป็นเมียหลวงไม่ใช่ว่าคุณชนะนะคุณก็แพ้ใช่ไหม แพ้ที่ ไม่สามารถยึด ไม่สามารถยึดผัวให้อยู่กับเราได้ต้องไปอยู่กับเมียน้อยใช่ไหมครับเป็นเมียน้อยก็แพ้นะครับ แพ้ใจตัวเองที่ไปแย่งคนอื่น ไปแย่งผัวเข้ามานะและชีวิตก็ไม่มีความสุข และกฎหมายเนี่ยมันเปิดโอกาสให้ เมียหลวงฟ้องเมียน้อย นะครับ ถ้า เรา ถ้าเมียหลวงเขาไม่ฟ้องแล้วไอ้ ผัวเขาเนี่ยหย่าหย่ามาอยู่กับเราก็โอเคก็ถือว่า แย่งมาสำเร็จนะครับแต่ แต่สมมติถ้าเขาไม่หย่าล่ะสมมตินะ สมมุติว่าเมียจับได้เนี่ย แล้วจะฟ้องผัวนะครับฟ้องหย่าผัวเรียกค่าเลี้ยงดูค่าอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ผัวเกิดกลัวขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้ว เมียหลวงบอกว่าจะฟ้องเมียน้อยแต่ว่าขอไทม์ไลน์ขออะไร ขออะไรที่เคยมีอะไรเก็บเมียน้อยให้ผัวบอกผัวบอกหมดมันก็ได้หลักฐานไปฟ้องใช่ไหมครับดังนั้นเมียน้อยเมียน้อยจะเสียเปรียบนะเสียทั้งตัวเสียทั้งเงินถ้าเขาฟ้องชนะ นะครับมันมีความเสี่ยง แต่ที่น่าเห็นใจนะ คนที่เป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัวเนี่ยผมผมว่าน่าเห็นใจ นะครับ ก็อยากจะเตือนไว้ว่าไอการจะเลือกใครมาสักคนเป็นชีวิตคู่เนี่ยคุณต้องดู นะครับ ต้องตรวจสอบว่าหนึ่งบ้านเขาอยู่ไหนเขาอยู่กับใคร เขาทำงานที่ ที่ ที่ไหนนะครับ แล้วก็เขามีใครเขามีเมียหรือยังไอ้เรื่องนี้สำคัญนะครับถามกับคนรู้จักถามกับเพื่อนถามกับอะไรก็ได้นะครับต้องให้ต้องรู้ตรงนี้เพราะว่า ถ้าเกิดเราตกเป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัวเนี่ยบางคนมันถอนตัวออกไม่ได้ มีหลายคนที่รู้ทั้งรู้นะ คือตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเมียน้อยไง พอรู้แล้วมันถอนตัวออกไม่ได้มันรักแล้วอ่ะก็ต้องทนอยู่ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเมียหลวงเขาจับได้เนี่ย นะแล้วเกิด ไอ้คนที่เป็นผัวเราเนี่ย กับเมียหลวงเนี่ย มันเกิดเปลี่ยนใจ ไปอยู่กับเมียหลวงอ่ะ แล้วเมียหลวงมาฟ้องเราเนี่ยเสียเปรียบนะครับ ต้องเสียเงิน ดังนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ แต่แต่ถึงไงก็แพ้นะครับ ความหมายผมคืออะไรครับ ไม่ว่าจะเมียหลวงเมีย <coughs> ไม่จะมีไม่ว่าจะเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยก็แพ้นะครับ แพ้อะไรแพ้ความเจ้าชู้ของผู้ชาย ใช่ไหมครับสารตั้งต้นมันอยู่ที่ผู้ชาย นั่นแหละครับ คือผมนี่ไม่โอเคนะกับผู้ชายที่นอกใจเมียเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะเพราะหนึ่งมันผิดสัจจะ ใช่ไหม ลองคิดดูว่าสมมตินะครับ สมมุติผมรักผู้หญิงสักคนเนี่ย ผมจะแต่งงาน แล้วผมเป็นคนที่รักษาสัจจะรักษาสัญญา ผมเดินไปบอกไอ้คนที่เป็นเมียผมในอนาคตอะที่รัก พี่เป็นคนรักษาสัจจะนะแต่พี่จะบอกว่า เราแต่งกันสักห้าปีแล้วปีที่หกพี่อาจจะมีเมียน้อยนะ คุณว่าเขาจะแต่งกับเราไหมเขาไม่แต่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้การที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขายอมเสียสละ ยอมเสียเวลาชีวิต บางคนยอมมีลูก ยอมปล่อยตัวยอมอะไรพวกเนี้ยบางคนยอมลาออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูกเนี่ย เขาฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนั้น แต่ แต่เรากลับลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเขาใช่ไหมครับ ผมก็บอกไงว่า ผมไม่ค่อยสนับผมไม่สนับสนุนนะ คือมัน มันเป็นการที่เรา ไม่มีสัจจะไม่มีไม่มีสัญญาเนี่ย นะครับ ก็อยากจะเตือนอีกอย่างหนึ่ง ผู้ชายที่ ที่คุณ อยากมีเมียสวยๆเนี่ยนะครับ คุณต้องคิดไว้ล่วงหน้าเลยว่า วันใดวันหนึ่งเมียคุณมันต้องแก่ มันต้องเหี่ยวใช่ไหมครับ มันต้องโทรมยิ่งถ้าไม่แต่งตัวนะมันต้องโทรม ดังนั้นคุณทำได้ไหมทำใจได้ไหม ถ้าคุณทำใจไม่ได้ ก็อย่ามีเมียอันนี้พูดพูดพูดจริงนะ เพราะวันใดวันหนึ่งถ้าคุณรักรักแต่ความสวยงามเนี่ย คุณก็ต้องเบื่อคุณต้องเบื่อเมียคุณอ่ะคุณก็ต้องไปหา อะไรที่มันสดสดใหม่ๆถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยอยู่เป็นโสดนะครับ ถ้าเราคิดว่า ถ้าเราคิดว่าถ้าเราแต่งงานแล้วเราจะต้องนอกใจเมียนะครับ อยู่เป็นโสด มันสร้างความทุกข์สร้างเวรสร้างกรรมให้กับ ผู้หญิงเขานะครับ หรือบางทีมีลูกเนี่ย สร้างเวรสร้างกรรมให้กับลูกอีกนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ต้อง คือมันต้องผู้ชายก็ต้อง จะเรียกว่ามีคุณธรรมไหมนะครับ มีสัจจะไหมนะครับ ส่วนผู้หญิงก็ต้องตรวจสอบไหม นะครับ บางคนคิดว่าตัวเองเป็นเมียหลวง แท้จริงกลายเป็นเมียน้อยเพราะไม่ตรวจสอบให้ดีไง นะครับ คนคนเราเนี่ย นะมันก็หนีไม่พ้นสามอย่างหรอก กินกามกลัวตายใช่ไหมครับ วนลูปอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะสมหวังในความรักหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันทุกข์ทั้งนั้นแหละครับ แต่งงานไปก็ทุกข์ใช่ไหมครับทุกข์เรื่องทำมากินทุกข์เรื่องเศรษฐกิจทุกข์อะไรหลายๆอย่างนะครับ เขาถึงบอกไง ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ จริงๆนะนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ จะรักใครชอบใครตรวจสอบกันให้ดีเขามีเจ้าของหรือยังนะครับ หรือถ้าเรามีครอบครัวแล้ว อย่านอกใจ นะครับ มัน มันเป็นอะไรที่ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วครอบครัวมันจะแตกสลายนะครับ อันนี้คือบทเรียนที่ เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ อ่ะก่อนจากกันนะครับ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ถ้าอยากหมดทุกข์ก็อย่ามีรักนะครับ แต่ ทำได้ไหมล่ะ โอเคครับผม